มา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว
ครับ
Asuna คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่อง มากับบริวาร2ตัว ไป
ไปรอเฮียอะไร
เฟรม
ไม่เอาหน้า
ทำแบบเรียวๆเลยครับ
<laughs> ไม่ตัดไม่อะไรทั้งสิ้น <laughs> original
เรียนตามฉบับรีไลท์
สไตล์ขี้เกียจ
ใส่ความค้าง
แน่นอนรับ
ทีมเลย
ธรรมดาก็ได้รีวิวตัวเฉย
ไปครับนี่อ่ะ
น้องบอสกันหลังเลยน้องบอส
ไอ้เหี้ย ครับพี่ชาย
เฮ้ย จะรีวิว Asuna
อิริโกะ
เกมมึง
เออ
เรื่องพี่อะไรเปล่า กันเสริญ อันรีไลท์
ซาซากิโย
เรียกว่าวงเยนิสึ
เอานะเฮ้ยแล้วออกไปเฮ้ย
เกินตังค์
get out get out ฉันสั่งให้ get out ออกไป
เอาเท่าไหร่
600
แพง ทำไม่ได้
โคตรถูกเลย
คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ
เออ
เพราะว่าขี้เกียจ
บวกหนึ่ง อืม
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 จะมารีวิวเมียคิริโตะ
อืม
โอ้ไม่ได้เอาคิริโตะมาด้วย เจมเอาคิริโตะมาด้วย
อ๋อพี่
นี่ไงคีโตะหัวขาวเนี่ย
พี่ลืมผัวพี่ลืมผัวเขาได้ไงอ่ะพี่ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
นี่ไงคีโตะหัวขาวเนี่ย
โอ้
ใช้ดาบมือเดียวแต่ไม่ใช้โล่
โอ้โห โอ้โหไม่ไหวเลย หลังได้ยังเนี่ย
เอาได้แล้ว
เพิ่ม damage
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ดาบกระซวกไส้
เฮ้ย
เอฟเฟกต์เบาบางมาก ไม่อลังการเลย
ทีมแทง เฮ้ยลบเฮ้ยลบตัวนี้
อย่าบังสิ
ขอโทษพี่
วางครั้งแรก damage 577 ตี4วิวง20นะครับ อัพขั้นต่อไป540
เมจ
อ๋อไม่ดีเลย
อัพขั้นแรก
ไม่ดีเลย
damage จะบวกมาเป็น 1,362 วงเท่าเดิมความเร็วในการโจมตีเท่าเดิม
ตัวไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ผิดหวังนะครับเนี่ย
อัพขั้นต่อไปจะบวก damage 1,443 วงไม่บวก ความเร็วไม่บวกนะครับ
เพิ่ม damage ล้วนๆเลย
เพิ่ม damage อย่างเดียว <laughs> ยังไม่มีอะไร
โอ้ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
บวกเลย damage
เพราะ
ตอนแรกขายอะไร
ตัวไม่เห็นกิ่งเลยอ่ะเฮ้ย
400
Asuna ตัวเดียว
ดีตัวดี
ก็ผ่านนาเมกได้
อ่านที่ได้ UJ
นามิกแบบนอมอ
อ่านที
เฮ้ยเอาไอ้ตัวคาคุสึหลบไปดิ
ไม่เหงา เนาะ
เกะกะไอ้เหี้ยเกะกะใส่ตาไอ้เหี้ยเฮ้ย
มันมีปีกสีแดงอีกใช่ไหม
อ๋อ
ใช่พี่ เป็นสีแดง
อุ้ย กดอัพไม่ทัน
อิจิโกะใครอ่ะ
ไม่น่าจะมีอะไรน่าจะมีบวก damage อย่างเดียว
ไม่ไหวเลย
ได้มาปุ๊บรีวิวเลยอะ มันจะเปลี่ยนท่า อัพขั้นต่อไป 1,800 บาท บวก damage 1,500ก็ยังไม่มีอะไร หุย จิโก้ไปก่อน
เกะกะว่ะ
เอาขั้นต่อไป 1,680 ตัวแอคอาร์ตเนี่ย
มองไรเกม
ใครมองไม่รู้เอาคือ
<laughs>
แข่งจังวะ
เกมมองละ น่าเศร้า
โอ้โห
นี่
ไป
อัปเกรดขั้นที่4ไอเจมหัวบัง <laughs> ขั้นที่4จะบวก damage 1,732 อัพขั้น 1,800 จะบวกวงอีก50น่าจะเปลี่ยนท่าด้วย
ไม่ดีเลย อ๋อเขาได้แค่นี้เหรอเนี่ยครับนี่อ่ะ
มา ขั้นที่4
อุ้ย ดีดิแบบเนี้ย
สวยขึ้นมา
ดีวะ
หน่อยนึง แต่วงกว้างมาก
เออวงดี ตีไปด้วย
ดีนะ วงแม่งเท่จัดอ่ะ
เฮ้ย เอฟเฟกต์ได้อยู่ ถึงจะสู้นารุโตะไม่ได้ก็เถอะเอฟเฟกต์อะ <laughs> เอฟเฟกต์ตัวไหนก็ไม่เท่าลูฟี่แล้ว
ไม่
ทีละ
ลูฟี่ดิ
คาคาชิ
เอาก็ที่ 5,800 ครับบวก damage เฉยๆ
ฟังไทย
ยูกาแมสพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาวางขวาง
ยูกาแมส ยูกาแมสพี่กิกาแมสกูได้
ปัดมา
damage 9,800 อยู่ตอนนี้เวล6
ไอ้เกม
เฮ้
เฮ้ย น่าสน
อัพขั้นสุดท้ายก็
ใจดีนี่
วงเท่าเดิมตีซีวีเท่าเดิม
บ้า
damage 13,000 ครับอยู่ที่เวล6
อือฮึ ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเราจะลอง buff
อือฮึ เกมไม่เกม
เฮ้ย
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอามาป่วนหรือเอามาช่วยเนี่ย
อันไม่มีไม่มีพี่ไม่มีอะไรนั้น ใช่ไหมเจมส์ ไอคิดผิดไปแล้ว
buff 3ที่ damage 41,683 ถือว่า เอามาเล่นต้นเกมได้อยู่ เอามาเล่น story ได้อยู่
ก็ถือว่าดีอะ
ถือว่าดีถือว่าดี
40,000ตีสี่วิ
เอามาเล่นใช่เอามาเล่น story
ดีได้ดีดี ก็นะ ถึงแม้จะดีขนาดไหน แต่ก็ยังอ่อนแอนะ
ยังสู้ตัวเบต้าหลายๆตัวไม่ได้
เฮ้ย
หยอก
โทษทีนะ จะยังอ่อนแอ มันดีกว่าคิริโตะ
นี่ไง นารุโตะ
เจ้ายังอ่อนแอมากนะ ฝึกมาใหม่ซะ Get out
นารุโตะมาแล้วเราจะปิดเอฟเฟกต์ละ
โอ้ย นี่ตัวนี้ด้วย
ไม่ดีเลย
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนไปทำไม
มันลกนะรู้ตัว
ว่าขายนี้เก็บเอ้า
อิจิโกะอ่ะพี่ไม่เห็นนะ
ไม่มีไม่ได้วาง
นารูโตะก็ไม่มีเห็นได้ไหนล่ะ
เดี๋ยวทั้งสองตัว
ไม่ไหวเลย ไปไหนดีวะเกียว
นั่นดิ
แต่แล้วมันผิดพลาดว่ะ
นี่อย่าหวังขวางดิเฮ้ย
กูมากใครนะ
หนักแล้วเกม นายทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
วางไปเลย
มันบังพี่ไอ
ว่าอัปเดต
มันบังพี่ไอไอเกม
สรุปอาซูด้าไปแล้ว เอาไปเล่น story ได้ครับ
ไว
ได้ดีนะจริง
บังไข่
ตัวแม่ง
ไม่ใช่เอาไปเล่น story ได้หลายด้านเลย
อัพแทงก็ดี
อัพทั้งหมด12,000ตีไป12,000 13,000ประมาณนั้น
ก็กับฟีเซอร์6ดาว2ตัว เท่ากับตัวหนึ่ง ไม่ดีไม่ดี ตบก่อน
แหลกแหลก <laughs> อ้า เหมือนเอฟเฟกต์บุกเกส
ยังไงนี่ก็เป็นคลิปแรกครับ รวมตัวดิ ยืนทางหลังดิ คลิปแรกเราจะไม่ตัดต่อคลิปนี้ เราจะลงแบบนี้เลย <laughs> กากาจิบังไอ้บอส โอเค คลิปนี้เลยไม่ตัดต่อเลย สวัสดีครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกเรียวๆไป กอสุนะ
See you again.
ไอ้บอสบอกลาดิสวัสดีครับสวัสดีครับ
See you again. แล้วเจอกัน ในชาติหน้า
Goodbye จะมีคลิปต่อไปหรือไม่
Goodbye.
จะรอดูที่คอมเมนต์นะครับ อยากให้ทำอะไรพิมพ์มาเลยขึ้นอยู่ครับพี่เกียรตินะ
ขึ้นอยู่ความขี้เกียจของเรียนะ ไม่ขึ้นอยู่ความขี้เกียจของเรียครับ
ที่ออนไลน์ครับแอนที่ออนไลน์
เดี๋ยวความโทษของเขานะครับ
อยากให้ทำคลิปอะไรพิมพ์ใต้คลิปมาเลยครับ เจอกัน
ขึ้นอยู่ความขี้เกียจของเขานะครับ
งะ